สวัสดีค่ะ ร้านของเรานะคะ รับผลิตผ้ากันเปื้อนพิมพ์ลายที่ใส่สีสันจัดเต็มแบบนี้ให้แล้วนะคะ ขั้นต่ำเรารับแค่ สาม ผืนเท่านั้นเองค่ะ ผืนละ สองร้อย บาทนะคะ หรือถ้าสั่ง สิบสอง ผืนขึ้นไป เราออกแบบให้ฟรี แล้วก็ลดเหลือผืนละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทด้วยค่ะ ทางร้านของเรานะคะ มีบริการงานออกแบบให้ด้วย ใส่สีใส่ลาย ใส่ฟอนต์อะไรเนี่ยแจ้งเราได้หมดเลยนะคะ อยากจะมีผ้ากันเปื้อนเท่ๆหรือสวยๆน่ารักน่ารักก็ทักบอกเราได้เลยค่ะ เรายินดีที่จะบริการเรื่องของงานออกแบบ งานผลิตนะคะ แล้วก็จัดส่งให้ถึงมือเลยค่ะ งานผลิตของทางร้านเรานะคะ เราผลิตเองนะบอกเลย เราจะเน้นย้ำเรื่องของงานตัดเย็บเลยนะคะ เพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยใช้ได้ยาวๆ ใช้ได้นานๆ สีสันสวยๆแบบนี้ แล้วงานตัดเย็บดีๆแบบนี้นะคะ รับประกันเลยค่ะว่าร้านของเราตั้งใจทำเพื่อคุณภาพให้ลูกค้าแน่นอนค่ะ ทักแชทมานะคะ